เดี๋ยวมาให้ดูวิธีเช็ค alignment นะครับ อันนี้คือผมตั้งใหม่นะ เพิ่งตั้งเสร็จเมื่อกี้ได้แล้วล่ะ เวลาเช็คให้เรามือโยกนะครับ มันจะหลวมเห็นไหม ล่าง บน มันจะโยกได้ทุกมุมเลยนะ อันนี้ถือว่า alignment ได้นะครับ ไม่ขัดไม่งัด แต่ถ้าในกรณีอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเราโยกอย่างนี้ ต้องหมุนด้วยนะ โยกฝั่งนี้เสร็จเราก็หมุนมูเล่กลับ อันนี้โอเคนะผ่าน แต่ถ้าในกรณีเราฝั่งนี้โยกหลวม และมาฝั่งนี้ขัดตึง มันขัดโยกไม่ได้นะ ในกรณีนั้น ให้เราคลายน็อตล็อกปั๊มเลยครับ ถ้าเป็นปั๊มสามใบพัดมันจะมี6ตัวนะ หลังด้วย ให้เราคลายให้หมด แล้วเอามือเคาะหา หรือว่าถ้าเป็นเครื่องรถไถก็เอามือควงหมุนอย่าให้มันติดนะหมุนไปเรื่อยๆให้มันดึงปั๊มมาครับ แต่ว่าต้องคลายน็อตตัวนี้ก่อนนะ6ตัว หรือถ้าเป็นเครื่องรถยนต์ให้เราคลายน็อตเสร็จก็คือบิดกุญแจให้มันหมุนนะแต่อย่าให้มันติดนะ แล้วก็มาโยกโซ่ดู แต่ถ้าหมุนอย่างนั้นแล้วมันไม่ได้ ให้เราเอามือเคาะเลย เคาะแล้วก็ล็อกน็อตให้แน่นแล้วมาโยก ถ้าเกิดไม่ได้แล้วก็เคาะหน้าเคาะหลังเอาครับ แล้วก็ไขน็อตล็อกน็อตให้แน่นแล้วมาโยก ต้องล็อกน็อตให้แน่นก่อนนะครับ แล้วค่อยโยก ไม่ใช่ว่าน็อตยังไม่ล็อกแล้วโยกแล้วมันหลวมพอไขน็อตไปมันตึงเปี้ยเลยนะครับ ก็คือมันจะดึง ถ้าลักษณะนั้น แสดงว่าปั๊มต่ำให้เราชิมเลยหาอะไรสอดก็ได้เป็นแหวนนี่แปะหรือว่าอะไรก็ได้เอาที่เราหาได้นะครับ สอดเข้าไปใต้ปั๊มแล้วก็ล็อกน็อตให้แน่นเดี๋ยวมันจะหลวมเอง เพราะว่ายอยโซ่เนี่ยจะดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะครับ อันนี้ของผมโยกได้ทุกมุมนะ ก็คือเดือนหนึ่งขอเลยแล้วกันครับ ลูกค้าแต่ละเจ้านะเดือนหนึ่งนี้ดูแลเป็นพิเศษหน่อยเสียสละเวลาสัก 10-20 นาทีอย่างนี้ ให้เช็ค หรือออกอัดจาระบีแล้วก็เช็คด้วยจะดีแล้วครับ ที่จริงอายุการใช้งานยอยพวกนี้นานนะครับ 7-8 ปีสบายครับผม ขนาดรถมอเตอร์ไซค์เราเนี่ยขับประจำทุกวันทุกวันเนี่ยบางที 2-3 ปีแล้วนะค่อยเปลี่ยนเส้นทีปี 2 ปีครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ